สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนี้อีกครั้งนะคะ ความสุขของกันนี้นะคะ วันนี้จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีอีกแล้วนะคะเฟิร์นเป็นคนชอบกินมาม่าเผ็ดอะซึ่งก็รู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าก็นะ ดูดีแล้วไข่ ก็มีอะไรบ้างก็มีไข่ลวกนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ มัชรูมนะคะ แล้วก็มีพริกหยวกนะคะ มากินกันเลย ท่าทางจะเผ็ดน่าดูนะคะ มีชีสด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นชีส แบบว่า ของ แกะของแพะอะไรนะคะ ซื้อมาทำกินเมื่อคืนแล้วกินไม่หมดนะคะ ที่ออสเตรเลียเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ แมลงวันเลยเยอะนะคะ อร่อยทุกคน บลูเบอร์รี่หมดแล้วลูกมีแค่นั้นแหละ กินข้าวก่อนลูก อยู่กับลูกชาย2คนนะคะ ไม่สบายเมื่อคืนนี้ ไม่สบายตั้งแต่เมื่อวาน คนโตนะคะ คนเล็กมาติดเมื่อคืน ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ ก็คนเล็กก็ตัวร้อนนะคะ แล้วก็ไอ ก็ให้ยาเช็ดตัวทั้งคืนเลย แล้วก็อ้วกใส่ที่นอน ก็ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอีกเมื่อคืน วันนี้ก็เลย จะมาเล่า แบบไม่ได้เล่าอะค่ะ แบบพูดคุยอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าที่ประเทศอื่นหรือ ประเทศไทยเป็นยังไงนะคะ แต่ที่นี่นะคะ คือถ้าเกิดลูกเราไม่สบายหรือเราไม่สบายอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไปหาหมอเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ตรวจเรานะคะ เขาจะบอกให้เราอะโทรคุย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราไปตรวจโควิดก่อน ถ้าเกิดไม่เป็นเราค่อยเข้ามา ซึ่งนี่ก็เข้าใจนะคะ เพราะหมอเขาก็มีครอบครัวแล้วเขาก็ไม่อยากเป็นโควิดใช่ไหม ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้พาลูกไปตรวจนะคะ แต่ว่าบ้านนี้โดนตรวจกันหลายรอบแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ครั้งนี้คือแบบ ก็อยากพาไปตรวจนะคะ แต่วันนี้ลูก2คนแล้วนี่คนเดียวอ่ะ เราต้องไปจับตอนที่เขา เอานั่นมา ถูในคออ่ะ มันก็ไม่รู้จะยังไง ที่ออสเตรเลียเข้าหน้าร้อนก็จริงนะคะ แต่แบบบางวันอะอากาศก็เย็นลมก็เย็นอะ ไม่ผิดหรอกว่าทำไมถึงแบบเด็กไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่าแต่เด็กเลยทุกคน ผู้ใหญ่อย่างเราก็ ไม่รอดเหมือนกันอะ แต่เขาก็ดีขึ้นกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ตัวร้อนน้อยลงแต่ก็ยังไออยู่ มันคือ หนักมากตอนที่ลูกอ่ะไม่สบายทั้งคู่ค่ะ แล้วเราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ เขาก็อ้อนเราคนเดียว เมื่อวานนี้โทรให้สามีกลับบ้านไวนะ เพื่อจะได้มาช่วยกันดูลูกใช่ไหม แต่พอพ่อกลับมาหมายถึงสามีกลับมา แม่สามีกลับมาเขาดีขึ้น ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วค่ะที่เขาดีขึ้นเนาะ แต่พอจะเข้านอน ตัวร้อนไอมากแล้วก็ อ้วกอีก แล้วทุกคนคิดดูดิคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ โรงเรียนนี้อ่ะ ฮอลิเดย์ใช่ป่ะอาทิตย์แรก แทนที่นี้จะได้แบบว่าไปทำงานอ่ะ ไปทำงานได้เต็มอาทิตย์ แล้วก็ต้องมาดูลูกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าได้พัก ได้พักจากการทำงาน หรือเปล่า หรือทำหนักกว่าเดิมนะคะ เข้าใจเลยอะ ว่าแบบ ตอนที่เราเป็นเด็กแล้วเราไม่สบายอะ แล้วแม่ก็ต้องทำงาน พ่อก็ต้องทำงาน เราก็ต้องดู โทษนะ ตอนเด็กๆนะคะ ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่จะโต พอตอนนี้นะคะ อยากย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กมากเลย จะนอนให้เต็มที่ จะตั้งใจเรียน <laughs> พูดไปงั้นอะก็กลับไปทำได้อยู่ดี แต่ถ้าเกิดกลับไปได้ นี่ก็คงไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย ก็คงเป็นนี่อีกเวอร์ชันหนึ่ง ได้ข่าวว่าตอนนี้ประเทศไทยก็ โควิดกลับมาอีกแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าที่ออสเตรเลียนะคะ เดือนที่3ของปีหน้า ก็จะเริ่มมีวัคซีนออกมาละ แล้วอาจจะเปิดประเทศเดือนที่3เหมือนกันมั้ง บินเข้าออกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นี่ก็ดูเหนื่อยๆเนาะ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำของนี้ด้วยว่า ในวันที่ลูกป่วยทั้งสองคนในเวลาพร้อมกันนะคะ นี่ก็ได้มาอัดวิดีโอเพื่อ พูดคุยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนดูนี้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือวันนี้ก็ ให้กำลังใจตัวนี้เองนะคะ เก็บไว้เป็น ความทรงจำที่ดีสำหรับนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ ดูถึงตอนนี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้นี้ด้วยนะคะ กดติดตามในทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ให้นี้ด้วยนะคะ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ ที่ช่วยนี้นะคะ ในการสนับสนุนนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ไงสวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บาย